หลวงพ่อครับ เออฉันเบื่อโลกเหลือเกิน อยากจะตายวันตายพรุ่งให้รู้แล้วรู้รอดไป เพราะไม่กลัวแล้วเรื่องความตาย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอารมณ์แบบนี้ตายจริงๆแล้วไม่รู้ว่าจะไปล่างหรือไปบน ก็เลยอยากจะถามหลวงพ่อว่าเมื่ออารมณ์จิตอย่างนี้เกิดขึ้นเราควรจะอธิษฐานแบบไหนอย่างไรเผื่อว่าตายจริงๆเราจะได้ไม่ลงข้างล่างเจ้าค่ะ
อธิษฐานว่าฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตาย
ให้ยังไม่ตายเอา ใช้คาถาเนี่ยเหรอ
เอางี้ที่นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ
ครับครับ
เอาพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้นะวางเข้า
อ๋อ
นึกจำภาพท่านจำไว้
ครับครับ
ถ้าตายเมื่อไรไปข้างบนเมื่อนั้น
เอาเอาแบบนี้เลยนะ
อย่างนี้เลยนะ
ครับครับเพราะอย่างนี้ง่ายดี อ้าว